เดี๋ยวมาดูการประกบกันของคู่เอกเออรองคู่เอกนะรองคู่เอกประจำรายการศึกสิงห์มาวินวันนี้ครับ โอเคครับ อ่า ขอพี่น้องขอรูปหนึ่งได้ไหมเออได้ไหมพี่น้องบอก <laughs> อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับ มาเด้อพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งครับเนื้อโต โอ้โห
เสื้อออกดิ โชว์เออ
อ่า
โชว์ต้องโชว์ให้หมดดิ
อ่าละ ค่าย ค่ายนี้การันตีแล้ว เออ เออนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยครับ
ได้
โอเคครับ อืม
โอ้ยเอาครับ
ก็มีสัมภาษณ์จอมด้วยนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับ ถ้าใครอยากจะสู้คู่นี้ก็ลองดูครับ at Tiger วี ไอ พี ครับ at Tiger วี ไอ พี มีแอดข้างหน้านะครับ อยากสู้อยากจะวัดคู่นี้ก็ at Tiger วี ไอ พี ครับ
นะตัวพี่หน่อย
จอมพรัญชัย
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็หนึ่งเดือน
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
พรัญชัย
เรามีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่น
ก็มีพี่เขี้ยว ก็ ชาญแล้วก็ พี่โดม
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบกิโล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้ววันนี้เราเจอกับ ปฎิหารย์
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยเจอ
ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็มวยเข่า
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็ดูบนเวทีครับ
ค่อยๆไปเรื่อยนะยังเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยบ้างยัง
ได้ต่อยครับ
วันนั้นต่อยไว้ใคร
ชนะ
ต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ที่อตก
เจอใครนะ
เจอกับ
จำได้ไหม
ชนะ
อืมวันนั้นผลเป็นไง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบเอ็ด
ก็ไม่มีปัญหาเนาะมาสบายๆจอมต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดที่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ ประมาณหกเจ็ดสิบครับ
อืมอ่ะจอมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราคืนนี้หน่อย
ก็วันนี้ช่วยฝากแฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมทำที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนนะครับผมมากับน้องชาย